ขอเจริญพรนะโยมคุณครูนะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมาเดือนหนึ่งคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย นะวันนี้ดีใจได้มาเจอนะเด็กๆครั้งหนึ่ง สมัยหลวงพี่นี่ก็ ดูโทรทัศน์เนี่ยก็มีฮีโร่นะซูเปอร์ฮีโร่ในรุ่นนั้นก็ต้องเป็น ซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน ไม่รู้เด็กๆเดี๋ยวนี้มีฮีโร่เป็นอะไรกันบ้าง รู้จักซูเปอร์แมนไหมครับ รู้จักนะ แล้วมีใครอยากเป็นซูเปอร์แมนบ้าง อยากเป็นเยอะ อยากเป็นหลายคน ทำไมอยากเป็นซูเปอร์แมนครับ เก่ง คนนี้ว่าไงเอ่ย นะครับ ซูเปอร์แมนเก่ง ซูเปอร์แมนเหาะได้ ก็เลยอยากเป็นซูเปอร์แมนนะ อยากเป็น ใครอยากเป็นฮีโร่ตัวอื่นๆอีกบ้าง อยากเป็นอะไรครับ เป็นแบทแมน ทำไมอยากเป็นแบทแมน เท่นะครับ อยากเป็นอะไรจ๊ะ อุลตร้าแมน ทำไมอยากเป็นอุลตร้าแมน ปล่อยแสงได้ นะ ก็เด็กๆทุกๆคนนะ ทุกๆคนก็อยากที่จะเป็นฮีโร่นะ อยากจะเป็นคนเก่ง เพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเก่งเท่นะ มี ท่าต่างๆมากมายนะ แต่ว่ามีใครไหมเอ่ย อยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะ มีบ้างไหมครับ เด็กๆครับ คนหลายๆคนในโลกนี้อยากที่จะเก่ง อยากที่จะยิ่งใหญ่ อยากที่จะมีอำนาจ อยากที่จะหน้าตาดี ทุกคนปรารถนาความเป็นเช่นนั้น แต่ถามว่าเมื่อเขาได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วนะ เขาเอาไปทำอะไรนะ คนส่วนมากนะ บางทีเมื่อ เป็นคนมีอำนาจแล้วก็นำอำนาจนั้นไปเบียดบังผลประโยชน์ของคนอื่น คนบางคนนะ มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็นำไปให้ร้ายคนอื่นได้ บางคนเมื่อหน้าตาหล่อสวย กลับเอาความหล่อสวยนั้นไป ประพฤติผิดในกามนะครับ บางคนบอกว่าอยากเหาะได้ ทำไมอยากเหาะได้ อยากจะเหาะไปขโมยของหรือเปล่านะ ไปเอาของคนนั้นคนนี้มานะ บางคนบอกอยากหายตัวได้นะ ทำไมอยากหายตัวได้ อยากจะทำอะไรโดยที่ไม่มีใครเห็นจะได้ทำเรื่องไม่ดีได้หรือเปล่านะ คนที่มีความเก่งอย่างเดียว แต่ว่าเขาเหล่านั้นไม่มีความดีในหัวใจ เขาเหล่านั้นไม่คิดที่จะช่วยใคร เขาเหล่านั้นไม่เรียกว่าเป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่ที่แท้จริงนั้นต้องมีคุณสมบัติ3อย่าง อย่างแรกเลยคือฮีโร่ต้องเป็นคนเก่ง ต้องเป็นคนเก่งนะ เก่งอย่างเดียวไม่พอนะ เก่งแล้วเอาไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ ฉลาดแล้วไปแกล้งคนอื่น ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ ข้อที่2 เก่งแล้วต้องดีด้วยนะครับ สุดท้ายข้อที่3 เมื่อเก่งแล้วเมื่อดีแล้ว ก็นำความเก่งและความดีนั้นไปช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าทำได้ครบ3ข้อคือเก่งดีและช่วยคนอื่นเนี่ยแหละ ถึงจะชื่อว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ หลวงพี่เล่านิทานให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็มี ซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งเกิดในดินแดนใจกลางของโลก ซูเปอร์ฮีโร่นี้เป็นเจ้าชายด้วย ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ แน่นอนว่าเมื่อมีฮีโร่ก็ต้องมีคู่ปรับ มีตัวร้ายนะ ฮีโร่ของเราก็ต้องเจอกับตัวร้ายเหมือนกันนะ แต่ตัวร้ายที่เจอนี้ไม่ใช่ คนเกเร ไม่ใช่อันธพาลนะ ไม่ใช่ปีศาจกระจอกกระจอกนะ แต่ซูเปอร์ฮีโร่ของเราต้องสู้กับปีศาจที่มีพลังอำนาจ มากนะ ไม่มีใครเลยที่เคยเอาชนะปีศาจนี้ได้มาก่อน ปีศาจนี้มีชื่อว่า ความแก่ ความเจ็บ และความตายครับ เด็กๆรู้จักปีศาจชื่อความแก่ไหมเอ่ย แก่แล้วเป็นยังไง ผิวหนังก็เหี่ยวย่นนะ ในตาก็ฝ้าฟาง หน้าตาก็ไม่น่าดู มีความสุขหรือมีความทุกข์ มีความทุกข์ เด็กๆรู้จักปีศาจชื่อความเจ็บไหมครับ ใครเคยปวดหัว ใครเคยปวดท้อง สุขหรือทุกข์ครับลูก ทุกข์ครับนะ เป็นโรคนู้นโรคนี้เจ็บปวดนะ ทรมานไปหมดนะ เด็กๆเคยรู้จักนะปีศาจชื่อความตายไหมครับนะ ความตายนี้ทำให้เราต้องนะพลัดพราก จากสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นนะ เราไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อีกต่อไปนะ ต้องหายไปตลอดกาลนาน นะ ฮีโร่ของเราเนี่ยคือเจ้าชายสิทธัตถะต้องมาต่อสู้กับเจ้าปีศาจ3ตัวนี้แหละ ทีนี้ปีศาจเนี่ยยิ่งใหญ่มาก เจ้าชายก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในร่างเดิมนะ ที่ต้องคอยดูแลปราสาทราชวัง ต้องมี ภรรยาดูแลลูกๆ ดูแลอย่างนู้นอย่างนี้มากมาย คงจะสู้ปีศาจไม่ได้แน่ ก็เลยต้องแปลงร่าง เจ้าชายของเราก็เลยแปลงร่าง แปลงร่างยังไงก็เอามีดมาตัดผมทิ้งนะ ถอดอาภรณ์แห่งกษัตริย์ออกนะนุ่งผ้าที่เขาทิ้งแล้ว ปลงผมและหนวดนะออกบวชเป็นนักบวชแปลงร่างเป็นนักบวชหน้าตาคล้ายๆหลวงพี่นี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยฝึกวิชาลำบาก ถ้าเกิดออกบวชแล้วเนี่ยไม่ต้องดูแลอะไรมากจะฝึกวิชาที่จะไปสู้กับเจ้าตัวร้ายเนี่ยก็ฝึกวิชาได้ง่าย ฮีโร่ของเราเพียรพยายามทุกวิถีทางนะที่จะชนะเจ้าปีศาจคือความแก่ความเจ็บความตาย ลำบากมากมายใช้เวลา6 ปี นะในที่สุดก็ค้นพบว่า เจ้าปีศาจ3ตัวเนี้ยมันสู้ยากมากนะฆ่าเท่าไหร่ก็ฆ่าไม่เคยตายเลย ไม่ยอมตายสักทีเป็นปีศาจที่อมตะนะ แล้วก็ค้นพบว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเบื้องหลังแล้วเจ้า3ตัวนี้เป็นแค่ลูกกระจอกเท่านั้นนะมีบอสใหญ่นะที่เป็นปีศาจใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของเจ้า3ตัวนี้อยู่อีกนะ คอยควบคุมบงการให้3ตัวนี้รังแกเด็กๆรังแกทุกคนนะ ปีศาจที่เป็นบอสใหญ่มีชื่อว่าอวิชชา การที่จะฆ่าเจ้าอวิชชาได้ต้องใช้อาวุธวิเศษมีชื่อว่าดาบ8สีมณี8แสงเคยได้ยินไหม ดาบ8สีมณี8แสง เนื่องจากว่าดาบนี้เนี่ย มันหายากนะเป็นดาบโบราณชื่อก็เลยโบราณไปหน่อย ดาบ8สีมณี8แสงเนี่ยเล่มที่1นะชื่อว่าสัมมาทิฏฐินะ เล่มที่2ชื่อว่าสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ดาบ8สีมณี8แสง ครบ8อย่างเรียกรวมกันว่าทางสายกลางครับลูก ทางสายกลางนี้เมื่อปฏิบัติไปนะฝึกวิชาที่ชื่อว่าทางสายกลางนะฝึกการใช้ดาบทั้ง8นี้แล้ว นะก็จะเข้าถึง สิ่งที่เรียกกันว่า ญาณะนะหรือญาณคือความรู้แจ้ง อาวุธวิเศษคือความรู้แจ้งนี้เองนะที่ฮีโร่ของเรานะคือเจ้าชายสิทธัตถะใช้ฆ่าใช้จัดการจอมปีศาจคืออวิชชาได้สำเร็จ เมื่อฆ่าอวิชชาได้สำเร็จแล้วฮีโร่ของเราก็นำทางอันวิเศษนะ8ประการนี้มาบอกแก่เรา นะเกื้อกูลทุกๆคนที่อยู่บนโลกนะ เด็กๆทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนนะใครก็ตามที่ดำเนินตามทางที่เราดำเนินมาแล้วนี้จะเข้าถึงความสุขอันไพบูลย์ จะชนะปีศาจทั้งหลายได้ ความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่สามารถรังแกเราได้อีกต่อไป เพราะเรานี้ได้เข้าถึงความสุขอันสุดยอดนะเรียกว่าพระนิพพานนั่นเอง เวลาผ่านมา 2,500 กว่าปีแล้ว แต่ว่าอาวุธเหล่านั้นก็ยังอยู่นะครับ ใครก็ตามที่เชื่อฟังนะซุปเปอร์ฮีโร่องค์นี้ แล้วก็ดำเนินตามทางที่ท่านสั่งสอน ก็จะพบกับความสุขอันไพบูลย์ได้นะ คนรุ่นหลังนะก็ได้สรรเสริญบูชาพระองค์ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้จำแนกแก่ธรรม เราบูชานะเราระลึกถึงฮีโร่องค์นั้นด้วยอะไรเอ่ย ด้วยธูปกี่ดอก 3 ดอก ธูป3 ดอกหมายถึงอะไรครับ ใครรู้บ้างธูป3 ดอกสื่อถึงอะไร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผิด หากมีใครตอบได้นะ ธูป3 ดอกนะครับ ดอกแรกบูชาพระปัญญาคุณ คือความเก่งของพระพุทธเจ้านั่นเองนะที่ทรงมีปัญญารู้เรื่องราวมากมายเลยทุกอย่างในโลก เป็นคนเก่ง ธูปดอกที่2บูชาพระบริสุทธิคุณนะ เก่งอย่างเดียวเอาความเก่งไปแกล้งคนอื่น เอาความเก่งไปโกงกินบ้านเมืองดีไหม ไม่ดี ต้องมีความดีอย่างที่2คือความบริสุทธิ์นะ จิตใจที่มีความดีงามปราศจากกิเลสนะคือธูปดอกที่2เมื่อเก่งและดีแล้วก็เอาความเก่งและดีนั้นไปช่วยเหลือคนอื่น ธูปดอกที่3นี้จึงใช้บูชาพระมหากรุณาธิคุณ เด็กๆเห็นธูป3ดอก เด็กๆย้อนมาเตือนใจเรา เราอยากจะเป็นฮีโร่อย่างพระพุทธเจ้า เราอยากจะเก่งอย่างท่าน เราต้องมีธูป3ดอกไว้ในใจ คือ1เราจะทำตัวให้เป็นคนเก่งมีปัญญา 2เราจะทำระจิตใจของเราให้ดีงาม คือมีความบริสุทธิ์ และ3เราจะนำความเก่งและความดีนั้นไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ธูป3ดอกนี้เอง น้อมระลึกเข้ามาสู่ใจเมื่อใด เราก็จะรู้ว่าเราควรที่จะทำตัวอย่างไรนะ ถ้าเกิดว่าเราทุกคนมีพระพุทธเจ้าเป็นฮีโร่ประจำใจนะ นึกถึงธูป3ดอกนะ เจริญตามคำสอนของพระองค์ เราทุกคนย่อมที่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ตามพระองค์ได้ บรรลุถึงความสุขอันไพบูลย์ และช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์เช่นเดียวกับเราได้ ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาคุณครูและผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคน ก็ขออำนาจของคุณพระรัตนตรัย และกุศลนะคือการทำทานอาราธนาศีลฟังธรรมที่ได้ทำให้ทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบาน มีความสุขกาย มีความสุขใจ มีปัญญาเจริญงอกงามในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ